ลืมกรอบรูปแบบเดิมๆไปได้เลย และลองเจ้านี่ Divoom Time Frame
เจ้าเนี่ยมันคือ solution ของการแต่งบ้านที่แบบจะไว้โต๊ะคอมก็ได้จะไว้ที่ชั้นหนังสือก็ได้ มันเป็นเหมือนกรอบรูปดิจิตอลคือเราสามารถเอารูปหรือวิดีโอเข้าไปใส่ได้ครับ แต่จุดเด่นของมันจริง ๆ เลยอ่ะคือมันเป็นได้มากกว่านั้น คือเขาจะเชื่อมด้วยแอปตัวนี้ครับ เราสามารถจะเลือกหน้าปัดของมันได้ว่าจะให้มันเป็นอะไร เป็นเฟรมโดยเฉพาะเฟรมมินิมอลแบบเนี้ยที่จะให้ดูตั้งแต่เรื่องของเวลาพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก แต่มันเป็นนี่ก็ได้ครับ Starry Night มันเป็นของตกแต่งไปได้เลย เขายังมีฟีเจอร์ให้เราเลือกอีกเยอะมากเลย ตัวหนึ่งที่ชอบมากเลยคือตัวนี้ มันทำให้ทำงานมีสมาธิเยอะขึ้นมากๆครับ หลักการของมันเนี่ยก็คือให้เราทำงาน 25 นาทีแล้วไปพัก 5 นาที แล้วก็กลับมาวน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อให้สมาธิของเราอยู่ในจุดที่สูงสุดและมีเวลาได้พักด้วย แล้วเขาก็ยังมีฟีเจอร์อีกเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ noise detection เห็นปะถ้าเกิดเราไปพูดดังๆ อย่างเงี้ย มันก็วิ่งขึ้น หรือว่าแต่เป็นนาฬิกาปลุกก็ได้ timer ก็ได้ Google Calendar อย่างนี้มาให้ด้วย เราสามารถดูตารางและปฏิทินตรงนี้ไปได้เลย แล้วลองดูเจ้าตัวนี้ ไฟตัวนี้คือมันเป็น LED ตกแต่งแหละ แต่ว่าเราสามารถจะเปลี่ยนเป็น RGB หรือเปลี่ยนให้แบบว่าวิ่งตามเสียงพูดของเราก็ได้ ถ้าใครสนใจของเล่นของแต่งห้องน่ารักน่ารักฟังก์ชันเยอะๆแบบเนี้ย Divoom Time Frame ตัวนี้แนะนำเลยครับ พิกัดก็ปักให้ละที่เดิมเลย